ว้าวเฮ้ยได้เฉยตีธรรมดา อันนี้วาร์ปกลับบ้านอลังจุด
เจ้านาย
มาดิมาดิปลาดอกไม่โดนหรอกเนาะ
หืม
เดี่ยวอีกนะตีน้อง
ต้องเข้าต้องเข้า ต้อง ต้องเข้า สวย เออเวลิกอด skin ใหม่มาแล้วจู้ skin butterfly อะไรวะเท่าไหร่หกเก้าเก้าเหรอ
ใช่พี่เนี่ยกล่องสุ่ม
ใครอยากซื้อนะครับก็ซื้อในราคาหกเก้าเก้าแต่ถ้าอยากเสียมากกว่านั้นก็กดสุ่มไปแล้วกันนะครับเพราะโอกาสการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า ต้องใช้ประมาณสองร้อยกล่องป่ะนะหนึ่งร้อยแปดสิบ
ใช่พี่แต่ถ้าหกเก้าเก้ามันได้แค่
ซึ่งร้อยกล่องก็รอไปเก้าร้อยแล้วนะครับร้อยกล่องนี้โอกาสได้ยังทึ่งพึ่งถึงครึ่งอยู่เลยดังนั้นใครอยากประหยัดคูปองก็แนะนำว่าซื้อเลยครับอย่าไปหาสุ่มแต่ว่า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 เฮ้ยไม่อยากซื้อ
ไม่ถึงไหน จริงจังไหมพี่
สุ่มสุ่มดีกว่า
เอาดีเอาดี
สุ่มว้าวโอเคไปซื้อกันเลยครับไปซื้อรีวิวเลยนะครับพี่น้องครับนะครับผมนะครับเติมเกมที่ไหนเติมเกมยังไงนะครับคุ้มสุดนะครับแล้วก็ได้โบนัสเยอะครับก็วิธีการเติมง่ายๆครับก็เข้าไปในเว็บเติมเกม ดอท คอม นะครับก็กดไปที่เกมที่เราอยากเติมครับอย่างผมเนี่ยนะอยากจะเติม ROV นะครับก็ก็กดเข้าไปที่ ROV นะครับจากนั้นก็จะมีการชำระเงินมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ถ้าจะคุ้มสุดและได้โบนัสเยอะนะครับ ShopeePay ครับ ShopeePay กดเข้าไปต้องซื้อไหนวะ
ฮีโร่ป่ะ
กดไปที่ร้านค้าเลยพี่
ตกแต่งเฮ้ยได้เฉย ว่าเดี๋ยวเอาไปตัดต่อให้เชื่อมกับตอนเปิดก่อนโอเคครับเป็นอันซื้อดีกว่าแต่ผมดูยังไงมันก็น้องเนยผมหายไปเลยน้องเนยร่างเก่าหน้าเก่า กลายเป็นเนยหน้าใหม่ ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้องเนยกันโอเคทุกคนครับเดี๋ยวมารีวิว skill กันที่ธรรมดา อันนี้ warp กลับบ้านอันนี้มี
เจ้านายรอรอฆ่าเลย
มี skill warp กลับบ้านด้วย
เว็บแรก
หนู
ถึง
ครับแบบ
ไม่ได้เอา
ไม่ฆ่าก็เกือบตาย
ออกมา
อลังจุด
โอ้โหเตี่ยว
มุดลงน้ำ
มาดิมาดิปลาดอกไม่โดนหรอกเนาะ
หืม
เตี่ยวอีกนะตีน้องมึง
ต้องเข้าต้องเข้าต้องต้องเข้า
กดโลได้นะ อ่ะ
มาเลย สวย เออเวลิกอด
สกิลสองคนเดียวนี้โคตรเป็นของดีในการปลดโล่เลย
มันพุ่งนี้เปล่าวะเฮ้ย หืม
อ่ะ
กดไหมกดไหม
หนูจบแล้วหนูจบแล้วหนูจบแล้ว
อืมสวย
กดเล่นดิครับ
พ่อ
ได้ได้
สาย
กดก็เล่นดิ
แตะ แตะแตะ
กูรู้แล้ว คุณเนวครับขอบคุณครับสกิลสองที่ปลดโล่ให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยไอ้เหี้ยงัดแล้วมันไม่ลอยปกติอะ
อืม พ่อโดนล้ำ
อืม
ยื้อได้สุดๆละอย่างเดียวเลยอ่ะอ๋อหอ
ตันโอ้โหสวยเจ้านายตันช่วยเพื่อนสวยจ้า
โอ้โอ้โห
อือหือ
แต่โดนแช่ต่อ
อือหือ
มาเป็น มาเป็นชุด
อื้อหือ
ชุดจริงดูดก่อนไอ้ที่นั้นมา
ผมรู้สึกว่าฟอร์เรนกำลังจะเข้านะมันเงียบแปลก
อุ้ย ไอ้ย่ามันดูสกอร์สลิมกูตายอะฆ่าห้าตายห้าแล้วสลิมสกอร์
มึงดูสกอร์กูก่อน
ปรับ เสียงเดียวอะไรไส้ไหลนะไอ้เหี้ย
สู้ได้นะพี่ฟอร์เรนของมันไม่เกิดขนาดนั้นมันโดนกดตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ อ้าว เราไม่มี skill เนี่ย
ไม่เป็นไร มีตัวตายตัวแทน
นี่ไงตัวท้ายตัวแรก
ไม่ไม่ ตายแทนน่ะเหรอ อืม อืมย้อนยิงไป เพราะคิดว่าเปิดไปแล้วก็น่าจะเอาไม่อยู่ เหมือนเดิม โอ้ my god
อันนี้ไอริม
โอ้ my god ดีมาก ถ้าไม่ได้ยอนผมน่าจะตาย
อ๋อยังอยู่นู่น
นึกว่าเป็นการตายที่
โอ้ย เกิดบ่อรอบที่ห้าแล้วครับพี่น้อง
พลาด ตายโง่
เพนไปจากล่างขวาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้
รอดูใต้ตีนเลยรอดูใต้ตีนเลย
มันใช้กับพี่ไปแล้ว ไม่รู้ครูดาวอะไร
เอาว่ะ
เกิน เกินเกิน
โอ้ยโดน
เกิน เกินเรื่อเกิน
ว้าว
เกิน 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 ไม่ต้องรีวิวบัตแล้ว
<laughs>
รีวิว skin ฟีนิกซ์ skin อวกาศ ส่วนบัฟแม่ง ไอ้ส่วนบัตแม่งเดินเป็นคลิปเลย
ตายจริงๆนะ
รอพี่หน่อยนะ พี่จะเกิดแล้ว
เล่นเหรอ
พี่จะเกิดแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะ
<laughs> การลอกไง
พ่อ มีไอ้นี่ไอ้ยพ่อมีมันมีไอ้นี่ไหมท่าวับท่าอะไรเงี้ย
ไม่มี warp ไม่ไม่น่ามีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
มี มีแค่ warp กลับบ้านเนี่ย อันนี้แหละ ที่เหลือก็เป็น skill ปกติ
กินคน ผลไม้กิน แต่ไม่ได้กินแล้วเพราะว่ามันเจอ
โอ้โอ้จะโดนฟอร์เรนเล่นอีกแล้วเหรอ ไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงนี่ว่ะ
เฮ้ยมีบัฟแดงใช้แล้วไม่ทน
ไม่ทน
ไม่ทนแล้ว เดี๋ยวแล้วล้างบัฟนะพี่
ล้างบัฟใช้ไปแล้วก่อนหน้าเนี้ย
โอ
ยังติดค้าง
้
ไอ้เหี้ยโดนเดิน
อุตส่าห์มาดูรีวิว skin เนี่ย
ไอ้เหี้ยอ้า
เกมพลิกเพื่อน
ยื้อยื้อพี่เดียวพี่จะเกิด ว้าว
เออ
วีรบุรุษไส้ไหลอะ
ดันเกิดแล้วไงแรงกว่ากูอีก
ฟาเรนอยู่ขวาฟาเรนอยู่ขวา
เดี๋ยวไปแทงให้ดีกว่านะ อย่าเรียกผมว่าเป็นตัว damage เลย เดี๋ยวเปิดป่าให้ครับ มึงไม่ต้องดิ้น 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 เหมือนภูมิใจมากครับกับคิวนี้ ขอโอกาสไม่มีออกโอกาสอะจะผักกาดเอาไหมโอกาสเราต้องสร้างเองไอ้หนุ่ม
มาดิอามาอาตัวตีแรงเหรอ
ตีบ้านตีบ้านอือหือ
โอ้โหโอ้
มา แม
โดน่ไปโดนไปโดนไป ดักกำลังมาในอีกกี่วิวะ ไอ้เนี่ยมันเหิมเกิมกับเพื่อนเรา
ว้า
กูมาแล้วเพื่อน แทงให้แค่นั้นแหละ
โอ้โหไอ้ลิม
เอาแม่งไม่ลงว่ะ
โอ้ไอโบโดนไอโบโดน เฮ้ยแต่โบรอดไม่ไม่ตายไปกับกูแหละ
เฮียไม่ตายเหรอ
ใช่ไม่มีที่สักสักคนหนึ่งอะซัมวันพีอะ พี่ไม่น่าไปเลยเมื่อกี้ถ้าดักอยู่มันในนั้นนะสลิมมันวิ่งเข้าพุ่มผมมาแต่ผมโดนแก๊ง
อืมไม่รู้ว่ามันจะวิ่งไงชนะมันโดนตื้บอยู่อะ ไปยอนเราไปเอาไอ้เหี้ยนี้ดีกว่า ดูมันจะเป็นปัญหากับทีมเรามากเลยนะ
สายนี้แล้วนะ สายเท้า จะเติมไฟเช้า
มันคิดว่ามันเป็นไข่ปะ เวลาเก็บไว้หนึ่งนะล่าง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 
ไอ้เหี้ยยอน
คลิปเข้าเพื่อน
ยอนนี่คือแบบไอ้เหี้ยตัวไหนเดินผ่านนี่คือไส้ไหลแบบรูดอย่างกับรูดน้ำ
รู้สึกแบบ <laughs> แรงกว่ากูเยอะ
ผมอยากได้รางบัฟอ่ะพี่ชนะผมขอ
ไม่ต้องการความรัก
อะไรเขาละ
ของโรม
ต้องการให้ไง
<chuckles>
ชนะ
ว่าว่าว่า
ขอของโรมได้ปะ
อืม
ได้
อืม
รู้สึกว่ารางบัฟไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วผมสู้
โอ
โอ้โ
ใครไม่ไหวเอามันโดน
้
หอะไรอะ
ตายเพราะแก๊กปุ๊บรอดแค่นั้น
โห
น้ำแข็งใสเหรอ
แหละไม่ตายเพราะใครตายเพราะแก๊ก
โอ้ แรงมากแม่
แก๊กมากเลย
น้ำแข็งใสก็แรงเกือบครึ่งหลอด
โอ้ หนูไม่อยู่แล้วจ้า
โอ้
เอาป้อมล่างมาพี่โถมป้อมล่างให้แตกมันจะได้สบาย แล้วผมขายรองเท้าแล้วเดินโคตรช้า โอ้ my god ไม่ต้องดักแล้วพี่มันรู้เยอะ ไม่ได้รู้เยอะมันกลัว
มา จะจบยังไงวะนี่ถ้าเราโดนดึงเข้าป้อมนี่เกมพลิกอย่างนี้ อย่าไปแซมเลี่ยมเลยพี่ว่า
ได้แก๊กอะแก๊กตัวดีเลย
สามสิบวิรอดาร์กไหมล่ะ หรือรอจังหวะที่มันพลาดอะอะไรเงี้ย ระหว่างรอก็แบบ อืมเลนบน ถ้าฟอร์เรนมา ก็ได้อยู่มีวิลล่า
เล่นมา
เฮ้ยฟอร์เรนไม่อยู่กับฝูงวะ ไม่อยู่กับฝูงวะเฮ้ยไป ไปได้เล่นแม่งอ่าอ่าไอ้นี่แม่งไม่ไม่ไม่อยู่แยกกับเพื่อน
อ้าว ไม่ มึงไม่เข็ดไม่หลาบ
ไม่หลาบจริงนะชอบมาอยู่คนเดียว
นี่ขอตัดเดี่ยวไปก่อนแล้วกัน
เอาเพื่อน
อ๋อ
มาแล้วลูกผู้ชายพันดี
ตัว damage มันหายไปแล้วเพื่อนเหลือแค่ carry แล้วเพื่อน
กูตั้งใจมันดึงนะจริงๆอ่ะเพราะว่ากูจะไปล่วงข้างหลังมัน
หมด
หมดจับบ้านละ
โอ้ ตีป้อมตีป้อม
อ้าว
วีล่าตีป้อมโคตรสู้ชีวิต
เอ้ย แครี่โคตรโหด
จริงปะ
โหตอน late game แล้ว กว่าจะกอโหด
อืม
เงียบมานาน <laughs> เงียบมาตั้งนานอะยอนอะ
ผมเห็นแสงสีฟ้ามาทีไร
คือตั้งใจเล่นอยู่ครับ
มา โอ้โหตั้งแต่กลางเกมแล้วไอ้เชี่ยรูดแรงตั้งแต่กลาง
อืมพอเริ่มมีของอะรุนแรงมากเลยกูเลยชอบเล่นยอนไงส่วนกูเหรอ หกจุดสี่ รอดได้ก็บุญหัวโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปรีวิว skin แบบกำๆนะครับใครอยากไปได้ skin นี้ก็ไปซื้อนะครับไม่แนะนำให้สุ่มเพราะสุ่มสองร้อยกล่องก็น่าจะเอาไม่อยู่แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าสุ่มเยอะแค่ไหนก็ลองไปดูช่องคอนอื่นให้สุ่มก่อนนะครับคลิปนี้ ผมยังไม่อยากสุ่มอะไม่อยากเสีย สามสี่ พันอะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมี skin สวยๆมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้สุ่มนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าซื้อไปเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ